เปิดปีชงตามตำราจีน ปี 2567 ปีนี้ใครชงแล้วจะปัง และชงแล้วพัง ปี 2567 หรือ 2024 ปีที่ชงคือปีจอ ชงแบบ 100% ส่วนปีที่ชงร่วมก็คือปีมะโรงงูใหญ่ ปีมะแมแพะ หรือปีฉลู ปีวัวนั่นเองค่ะ แต่ก็ยังมีปีอื่นๆ ที่ชงร่วมแต่ชงแล้วปัง เช่น ปีชวดหรือปีหนู ปีเถาะหรือปีกระต่าย ปีวอกหรือปีลิง ปีกุนหรือปีหมู ส่วนนักษัตรต่อไปนี้ชงแล้วพังมาก นั่นก็คือปีจอ ปีมะโรงหรือปีงูใหญ่ ปีมะแมหรือปีแพะ ปีฉลูหรือปีวัว ซึ่งปีไหนที่ชงแล้วดวงพังต้องรีบแก้เปลี่ยนดวงร้ายให้กลายเป็นดวงดี แก้จากพังให้ปังขึ้น ติดตามทริคแก้ชงใน Boonumpar นะคะ